สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของเพจไม่ออกสาวนะครับ กับรายการสาว
สาวมั่ว
มา
มั่วไปทั่ว
ใช่อยากทำอะไรก็ทำ
เราไปไหนเถอะมั่วมั่วมันไม่สนใจไม่มีสคริปต์
ยำแบบ ไม่มีสคริปต์ก็คือไปตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้น อยากถ่ายอะไรก็ถ่าย อยากทำอะไรก็ทำ โอเค โอเค นี่นะคะ ก็ดูสภาพหน้านะคะ ไม่รู้ว่ายาไม่ช่วยหรือว่าสภาพร่างกายไม่รับยานะ
ฉันน่าจะไปเล่นไม่รำคาญกระเทยอ่ะ
นัดกู 3:30กูมาถึงตั้งแต่บ่าย 3แล้วตอนนี้นะคะ ดูเวลานะคะ กระเทยเท่ากับเลทนะคะ ถ้าร้านโน้ตบุ๊กปิดนะคะ กูจะวีนให้นะคะ
ในอีดอกเดี๋ยวกูสั่งให้พ่อกูเปิดมาให้ใหม่เลยโถแค่ร้านโน้ตบุ๊กต่อ แต่ฉันสวยขึ้นฉันสวยขึ้นนะจริงปะ
อ๋อจริง อันนี้จริงละมุนขึ้น
เออจริงฉันว่าสวยขึ้น
หล่อนละมุนขึ้นจริง
ฉันเลยมองว่าแบบว่า ยังไงฉันก็ต้องติด1 ใน 3ภาคกลางของมิสฟาเบลส
สวัสดีค่ะ หมายเลข1 ปรางฟ้า
จริง แต่ปางฟ้าละมุนขึ้นจริงดูจากหนวด
ไม่ได้โกนลืมเราว่าลืมมาที่โกนหนวดมาจากกรุงเทพเขาจะว่าก็แบบ
เซเว่นก็อยู่ไม่ไกลปางฟ้า
ไม่ฉันใช้แบบไฟฟ้าไงฉันไม่ใช้แบบ
อ๋อ
คือฉันใช้แบบนั้นมันเป็นเดี๋ยวมันบาดหน้า
เออ คนมันสวยเนาะมันเลิศอ่ะไป
ปูกันรอดอะอีดอกไม่รู้จักเหรอ
กินฟิโลเน่ตั้งเยอะไม่ช่วยเลยเนาะ
ฉันไม่ได้กินนานแล้วนะฉันกินแบบนาทีนะที่เป็นแบบ
เอนโดครัวเหรอโปกิโนวา
ไม่โปเกโนวาแต่ว่าฉันได้เปลี่ยนมากินจัสมินแล้ว
อ๋อ โอเค โอเค นี่นะคะ ก็ดูสภาพหน้านะคะ ไม่รู้ว่ายาไม่ช่วยหรือว่าสภาพร่างกายไม่รับยา
ฉันน่าจะ โอ๊ยรำคาญกระเทยอะ
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ออกมาชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับ ออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ จะไปดู
เป็นสตูดิโอ
รังหนูของน้องปางฟ้านะคะเดี๋ยวจะเดินไปดูนะคะ
แต่ระวังนะคุณเป็น
อีเนี่ยกูตกใจไปเลยกูนึกว่าคนตาย อันนี้คือศักดิ์สิทธิ์เหรอ บ้านกูเรียก โอ้โห ก็คือถ้าใบอย่างนี้ก็คือเป็นลูกคนตายนะคะ ความหมาย end closet ที่เราทำคอนเทนต์ไปแล้ว แต่ว่าไม่มีคนมาซื้อเลยนะคะ มีเยอะมาก รอปล่อยนะคะ รอปล่อย ก็มีตรงวิชดา ชดาชีสวยเพิ่งเห็นว่าชีมีชดา
อันนี้นะคะก็คือหมู่บ้านฟางฟ้าวิลเลจ
เป็น vlog อันนี้เป็น vlog แบบอยู่ดีก็ถ่าย
เฮ้ยความระวังนะรถ
เห็นแล้วค่ะ
เลี้ยวเลี้ยว อะไรฉันเดินไปหล่อนไปวนรถไป วนรถเดี๋ยวฉันเดิน คุณแม่ยายบอกว่าให้เก็บ ผักบุ้งด้วย ใช่ เย็นๆก็กลับมาเดียวไปแบบไม่ถึง5 โมงหรอกมั้ง
คุณแม่อยากให้พี่ปังถ่ายรูป จะปรุงจะปีแม่โพสหน่อย
อ๋อได้คุณแม่
แบบทำไมให้แบบว่าดึงดูดลูกค้าเนี่ย
ได้คุณแม่
มีคอนเซ็ปต์ให้แม่เลยนะคุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่เงียบในโซเชียลแล้วทำไมคุณแม่ต้องเงียบตามโซเชียลด้วย
ได้คุณแม่อีเรากลับมาถ่าย พรุ่งนี้ก็ได้ถ้าไม่ทัน
เฮ้ยอันนี้ส้มจี๊ดเหรอ
ส้มจี๊ด ไม้มงคลนะจ๊ะหล่อนนะ ต้นละกระถางแล้วเท่าไหร่ไม่รู้ว่า20
จริงเหรอถูกมากเลยนะ
ป่าวะน่าจะไม่ใช่อีดอก5 เศษ6 เศษนอน20นั่นกระถุง
ขอฟรีได้ไหมคะ
มีควยไหมล่ะไม่ใช่หล่อไหมล่ะ
ก็หล่ออยู่นะคุณเนี่ย แต่กูไม่เอามึงได้แน่ค่ะ
君の虜になってしまえばきっと
โอ๊ยรำคาญกระโถยอ่ะ อีดอกแล้ววับมาไหนเนี่ยตลาด
ตลาดค่ะตอนนี้นะคะก็เดินหาของ
กระเทยต้องกินกระเทยกับตลาดนี่ของคู่กันจริงๆเลยนะ เอาไหม
โอ๊ยรำคาญกระโถยอ่ะ
นะคะเลยก็ถือว่ากลับบ้านแล้วกลับก็เซฟเฮาส์ หลังจากที่ไป หมดเงินมา ก็เข้าล้มละลายนะเธอ
ลงสี่ดอกซื้ออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ เออาก็แวะเออาก็แวะ
เจอกับพวกเราใหม่นะคะ EP หน้านะคะขอกลับบ้านก่อนนะอีดอกฝนจะตก
ขอปิดคลิปไปตรงนี้เลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ไม่ต้องไม่แคร์ไม่ต้องดูนะคะ
อายุอาวัยเราไม่เกิน22